สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับโจแจน อี พี ที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดนะครับ ให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้แบ่งปันนะครับผม หากพี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบหรือสนใจพระองค์ไหนนะครับ โทรมาสอบถามขอรูป หรือโทรมาปิด ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ นี่ก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม หรือพี่ๆท่านใดสะดวกเอินก็โทรมาได้นะครับ ที่เบอร์เบอร์นี้นะครับผม วันนี้ก็มาดูภาพแรกครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ภาพแรกนะครับ เอานี่ดีกว่าครับภาพแรกนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จครับรายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งหลังแบบปื้นๆปื้นๆนะครับมือเนี่ยปื้นๆหลังกระดานกระดาน แต่ฟอร์มพระโอ้สวยมากครับนี่ครับฟอร์มดูนะครับ ดูเนื้อนะครับวันนะเนื้อพระออกแบบโซนหนึกนุ่มครับนี่ฮะโซนโซนหนึกนุ่มนี่ครับ แกร่งนะฮะนี่ฮะเนื้อโอ้สุดๆครับ กระดานนี้คือกระดานทำกระดานธรรมชาตินะครับนี่ครับ นี่ครับรายการที่หนึ่งนะครับนี่ไปนะครับรายการที่หนึ่งครับสามร้อยบาทครับผม สมเด็จรายการที่หนึ่งนะครับสามร้อยบาท ไปรายการที่สองครับ นี่เป็นพระสมเด็จนี่ฮะนี่ครับพระสมเด็จ ตรงนี้น่าจะเป็นพระโดนโดนล้างมานิดๆครับ เพราะว่าผิวเดิมองค์พระยังให้เห็นอยู่นะครับนี่ครับ นี่ฮะแล้วเห็นเนื้อในขององค์พระนะครับ แต่นี่โอ้ความเก่าได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับได้มาอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่สองครับ นี่ฮะเม็ดทรงมวลสารโอ้เต็มไปหมดเลยครับ นี่ฮะรายการที่สองครับ เอาสามร้อยครับผมรายการที่สองสามร้อยบาทครับชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับผมรายการที่สามครับ นี่เป็นพระสมเด็จเนื้อหนึกนุ่มครับนี่ฮะอันนี้แก่ผงครับผม นี่ครับ ดูเนื้อข้างหลังนะครับ โอ้โหเนื้อสุดแกร่งนะครับหนึกนุ่มแกร่งโอ้สุดครับพระองค์นี้นี่ฮะด้านหลังนะครับ นี่ครับ องค์พระเป็นธรรมชาติมากครับ รายการที่สามนะครับ นี่ครับ เอาสามร้อยครับรายการที่สามนะครับสวยเดิมๆสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สี่ครับ อันนี้เป็นพระนี่ครับพระสมเด็จนะครับ อันนี้เนื้อแกร่งครับเนื้อแกร่ง นี่ฮะพระสมเด็จรายการที่สี่นะครับ ให้ดูเนื้อแกร่งนะครับเนื้อแกร่ง โอ้ยเนื้อสุดๆนี่ฮะ นี่ครับคราบความเก่าขององค์พระนะครับไม่เก่าครับ เก่ามากเลยครับ นี่ฮะด้านหลังด้านหลังด้านข้าง ด้านหลังนะครับเป็นเนื้อแบบ แกร่งนะครับ นี่คือรายการที่สี่ครับนี่ฮะ เอา เอาสามร้อยครับผม นี่ฮะสามร้อยครับผม รายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าอันนี้เป็น พระสมเด็จนี่ครับ สมเด็จวัดเกตนะครับ ดูนะครับ อันนี้จะ ยุบลงไปนะครับนี่ฮะโดนกระเทาะออกไปนะครับ เกศขององค์พระ มองลึกแล้วฐานคมครับนี่ฮะคม สวยชัด เดิมๆครับ นี่คือด้านข้างครับขององค์พระนะครับ อันนี้ก็กระเทาะไปเหมือนกันครับเนี่ย โดยการงัดแงะของ เจ้าของพระนะครับนี่ครับ แต่คราบความเก่าเนื้อพระนี่โหสุดยอดครับยกให้นะครับ พระนี้ครับนี่ฮะ วัดเกตหกชั้นนะครับ เอา เอาสามร้อยครับผม นี่ครับ สามร้อยบาทนะครับ ข้างหลังโดน กระทอกไปนะครับ แต่ก็ยังดูองค์สวยอยู่นะครับสามร้อยบาทครับรายการที่ห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่หกครับ พี่พี่ได้ดูแล้วชอบนะครับ นี่ครับรายการที่หกเป็นพระสมเด็จพิมพ์พิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับ พระนะครับโอ้เนื้อพระสุดๆเลยครับ นี่ฮะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเนื้อนะครับโอ้โห นี่ครับ เก่าจริงครับพระองค์นี้เก่าจริงนี่ครับมวลสาร ด้านข้างนะครับ นี่คือรายการที่หกนะครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เอาสามร้อยบาทครับผม พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่สามร้อยบาท ต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับ อันนี้เป็น พระลีลาครับลีลา นี่ฮะ ของหลวงพ่อเตครับ หลวงพ่อเตนะครับคงทองนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กครับพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กน่ารักมากครับพิมพ์แบบ นี่ฮะ เห็นไหมครับพิมพ์เล็กนะครับ เทียบกับปลายนิ้วมือนะครับพระลีลาหลวงพ่อเต เนื้อแดงพิมพ์เล็กครับเก่าหิ่งๆเลยครับนี่ผิวหิ่ง ผิวบ้านๆเลยนะครับนี่ครับ โหผิว บ้านๆคลาสสิกเลยนะครับ นี่ครับ รายการที่เจ็ดนะครับ พระลีลาหลวงพ่อเตนะครับเอาสามร้อยครับผม สามร้อยน่ารักครับพระองค์นี้ ต่อไปรายการที่แปดครับ อันนี้เป็น ไม่แน่ใจเรียกผ้าอะไรครับผ้าบางหรือผ้าคงครับเนี่ยผ้าบางหรือเปล่าครับ นี่ครับ ดูเนื้อนะครับ พระบางนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ เนื้อพระ ออกอมเขียวๆหน่อยนะครับ ตาน้ำตาลอมเขียวนะครับนี่ฮะ พระบางนะครับ นี่ครับ สวยเดิมๆเลยนะครับพระบาง นี่ครับเอาสามร้อยครับรายการที่แปดนะครับนี่ฮะ นี่โอ้สุดๆครับพระบาง นี่ครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่เก้าครับอันนี้เป็นพระคงครับ พระคงนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเม็ดบัวนะครับ นี่ครับเม็ดโพครับ นี่ฮะโพเด้งๆเลยนะครับ พระ คงลำพูนนะครับข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับใต้ฐานนะครับ นี่ครับใต้ฐาน นี่ฮะจะเป็นแบบ เนื้อเกิน จะมีเส้นเนื้อเกินตรงนี้นะฮะ นี่ครับ นี่นะครับผม นี่ครับพระคง พระคงลำพูนนะครับ นี่ครับรอยคูดรอยปาดนะครับ นี่ครับ โอ้โห เก่าจริงครับพระบ้านจริงครับ นี่ครับ พระคงนะครับรายการที่เก้าครับเอาสามร้อยครับนี่ฮะ สามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สิบครับ อันนี้เป็นพระรอดครับ นี่ฮะพระรอด พระรอดนะครับดูนะครับ นี่ครับใบหน้าพระรอดนะครับ เห็นไหมครับเส้น ดูนะครับนี่มีเส้น เส้นแตกวิ่งตรงนี้ด้วยนะครับนี่ฮะ เส้นแตกนะครับ นี่นะครับพระรอด เนื้อหาเก่าครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ใต้ฐานนะครับเก่ามากครับพระองค์นี้ เป็นพระรอดครับ นะครับเส้น นี่ก็เส้นครับโอ้โหสวยครับพระรอดนะครับสามร้อยบาทครับรายการที่สิบนะครับ นี่ครับ รายการที่สิบพระรอด เอาสามร้อยบาทครับ นี่ครับผม ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ อันนี้เป็นหล่อ หล่อเสือไปทราบที่ครับหลังยันนะครับนี่ฮะเก่าฮะ นี่ครับหล่อโบราณครับ ดูนะครับ นี่ครับเป็นยันนะครับ นี่ครับผม โอ้โห เสือแบบคำรามเลยนะครับ นี่ฮะเป็นหล่อเสือไม่ทราบสำนักนะครับ หางจะยาวมานี่ครับอยู่ตรงขานะครับ นี่ฮะ หล่อมี ยันอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้หล่อเสือเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะ เอาสามร้อยครับรายการที่สิบเอ็ดครับนี่พาบ้านเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองครับ เอา นี่กว่าครับ นี่ซองเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ ขออนุญาตแกะครับผม นี่ครับ อันนี้ เป็นพระเกจิครับ เขียนคำว่า พระราช สัง สังวรวิมล พระราชราชสังวรวิมลหรือแช่มครับ วัดนวลนรดิศนะครับโอ้โหพระ นี่พระดีปีลึกนะครับหลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศ นี่มีเกศาด้วยนะครับเกศาพระองค์นี้ต้องมีอายุแน่นอนเลยครับ พระเก่าครับนี่ครับเนื้อเดิมๆเลยนะครับ สวยงามครับอยู่ในซองเดิมๆซองเก่าเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศนะครับนี่ครับลองหาข้อมูลดูนะครับ นี่ครับพระราชสังวรวิมลนะครับ นี่ครับวัดนวลนรดิศ องค์นี้มีเกศาด้วยนะครับนี่ครับ เกศาจะแปะอยู่ จะแปะติดกับสังคติ ตรงหน้าอกเลยครับโอ้เก่าฮะสวยแล้ว แบบ คลาสสิกครับนี่ครับเนื้อสวยเนื้อเก่าครับ นี่ฮะเอาสามร้อยครับผม สามร้อยบาทขออนุญาตใส่ซองครับรายการที่สองนะครับสามร้อยบาท ต่อไปครับรายการที่สามครับอันนี้เป็นผ้าปิดตาครับนี่ฮะผ้าปิดตาไม่ทราบที่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูเลยนะครับ นี่นะครับเป็นผ้าปิดตานะครับ นี่ฮะไม่ทราบนะครับ มีใส่สิญด้วยนะครับมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาลอยองค์ ข้างในมีกิ่งด้วยนะครับนี่ฮะ นะครับมีกิ่งดังด้วยนะครับนี่ฮะ พระปิดตาลอยองค์เนื้อผงนะครับโอ้โหเก่าคลาสสิกมาก นี่โอ้ยเก่าสุดๆครับ นี่ฮะ เก่าจริงๆครับใต้ฐานนี้ครับจะอุด อุดกิ่งไว้ให้ใต้ฐานนะครับนี่ตะเข็บข้างความเก่าเนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับ อู้ยสุดๆพระองค์นี้ปิดตาองค์นี้นะครับ นี่ฮะพี่ได้ทราบที่นะครับ นี่นะครับ พระปิดตาลอยองค์นะครับ มีสายสิญจน์อยู่ ใต้ในกรอบด้วยนะครับนี่ฮะเอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่สามนะครับพระปิดตานะครับ พระปิดตาสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นดูนะครับ อันนี้เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อโหน่งครับอันนี้พิมพ์เล็กครับ นี่ฮะ หมายอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ แกะมาแล้วครับนี่ครับ เป็นพระขุนแผน หน้าค่ายหลวงพ่อนงครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ ที่ว่าไม่มี ไม่มีบัวนะครับ นี่ฮะดูเนื้อดินนะครับ โอ้โหเนื้อสุดๆเลยนะครับ นี่บ้านๆจริงๆนะครับผ้าองนี้ นี่ฮะ ดูด้านข้างนะครับ เนื้อดินครับโอ้โหดินสุดๆเลยนะครับ นี่ครับผม ดูด้านข้างครับ นี่คือขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อนงรายการที่ สี่นะครับเนื้อดินนะครับ นี่ฮะ เอาเอาสี่ร้อยบาทครับผมอ่าสี่ร้อยบาทจัดไปครับ สี่ร้อยบาทรายการที่สี่นะครับต่อไปรายการที่สิบห้าครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรครับ นี่ฮะเหรียญหล่อพิมพ์เล็กนะครับ หรือพิมพ์พิมพ์เล็กหรือพิมพ์ตื้นนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เนื้อหาความเก่าเขานี่โอ้โหยกให้นะครับ เก่าจริงฮะ นี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแพรครับ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้ครับจัดไปครับรายการที่สิบห้าครับเอาสามร้อยครับผม สามร้อยบาทครับเหรียญหล่อหลวงพ่อแพร ต่อไปนะครับ การที่สิบหกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคครับ นี่ฮะเป็นเหรียญขอบกระบอกห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับขอบกระบอกห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับพี่ๆใดดูแล้วนะครับนี่ นี่ครับขอบกระบอกนะครับดูนะครับ ขอบกระบอก ห่วงเชื่อมครับนี่ฮะเชื่อมเก่าด้วยนะครับ นี่ฮะเชื่อมโบราณเลยครับ นี่ครับใบหน้าครับคมๆลึกๆนะครับนี่ฮะ นี่นี่คราบความเก่าครับ นี่ฮะ ริ้วจีวรคมๆนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคขอบกระบอกนะครับ นี่ฮะ พี่ๆได้ดูแล้วชอบนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ขอบกระบอกนะครับ ครับด้านหลังลึกๆนะครับ นี่ครับ เอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่ สิบหกนะครับสี่ร้อยบาทขอบกระบอก หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดครับ อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ ดูนะครับเนื้อหา โอ้ยเนื้อหาเก่ามากครับดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ หืม ใบหน้า หลวงพ่อนี่ สุดๆเลยครับนี่ฮะความเก่านะครับ คราบความเก่านี่ครับ นี่ผิวบ้านๆเลยครับ ผิวหิ้งเลยนะครับนี่ครับ ใต้ฐานนะครับจะมีรอยแต่ง แต่งช่อตะไบให้เห็นนะครับ นี่คือ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ครับรายการที่ สิบเจ็ดครับ สวยเดิมๆครับนี่ฮะ นี่ครับ สวยเดิมๆครับ ดูนะครับโอ้โห นี่ครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับหลวงพ่อเงินครับเอา เอาสี่ร้อยบาทครับผมนี่สี่ร้อยบาทนะครับ ต้องจัดแล้วครับไม่จัดไม่ได้ครับพระสวยขนาดนี้ และพระแบบฟอร์มน่ารักมากเลยครับนี่ฮะ โอ้โห สุดๆเนื้อเก่ามากเอาสี่ร้อยครับนี่ฮะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบแปดครับอันนี้เป็นพระสมเด็จครับ พระสมเด็จอยู่ในกรอบเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ โอ้โห นี่นะครับ การที่สิบแปดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ฮะโอ้โหดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อเนื้อเก่ามากครับพระองค์นี้ นี่ฮะ ดูความคลาสสิกของ องค์พระนะครับนี่ครับ นี่ครับ เศษ เศษคล้ายๆเศษแบบ เหมือนกับอะไรอะ ไอ เม็ดกล้วยนะครับกล้วยสุกเม็ดกล้วยสุกหรือเศษไม้เศษอะไรนะครับนี่ฮะ นี่ครับผมจะให้ดูนี่ฮะ นี่ครับเหมือนเศษไม้นะครับนี่ฮะ ตรงนี้เป็นรอย นี่ครับเป็นโพรงครับเป็นโพรง นี่ ด้านหน้าครับด้านหน้าของพระ โอ้โหเนื้อ นี่ฮะ นี่คือสมเด็จรายการที่สิบแปดครับต้องจัดแล้วครับไม่จัดไม่ได้ครับ นี่ฮะ มวลสารครบถ้วน รายการที่สิบแปดนะครับเอาสี่ร้อยบาทครับพร้อมกรอบอ่ะ นี่ครับขออนุญาตใส่กรอบเลยนะครับ รายการที่แปด สี่ร้อยบาทครับผม ต่อไปรายการที่สิบเก้าครับ สิบเก้านี้เป็นพระสมเด็จปกโพครับไม่ทราบที่นะครับผม นี่ฮะพี่ๆใดทราบที่ครับเนื้อเข้มอย่างนี้ครับ นี่ฮะ จะให้ดูนะครับ พระบ้านๆเลยนะครับเนี่ยได้มา ดูคราบความแห้งของเนื้อพระนะครับ แห้งเก่า เนื้อแบบ เข้มอย่างนี้ครับนี่ โอ้ยสุดๆนี่ครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับเนื้อเข้มครับ นี่ฮะ ทราบที่จัดไปเลยครับผม รายการที่สิบเก้านะครับ โอ้โหพระ เราสวยมากครับนี่ฮะ นี่ครับรายการที่สิบเก้านะครับแห้ง เข้มๆอย่างนี้ครับ เอาสี่ร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเก้านะครับนี่ฮะ สวยเดิมๆครับ พระปกโพไม่ทราบที่รายการที่สิบเก้า สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบครับ อันนี้เป็นรูป หล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ดูนะครับความเก่าอู่ริวจีวร ไปหน้าครับ นี่ครับ ใต้ฐานนะครับรอยยุบรอยย่น ให้เห็นนะครับ นี่คือ หลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบเอาสามร้อยครับเอานี้จัดไปครับรายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทนะครับ สามารถขอรู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับอันนี้เป็นนางพญาครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยครับ โอ้โหนี้พระอยู่ในกรอบเยอะเลยนะครับ นี่ครับแกะมาแล้วครับ นางพญารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ฮะ ดูเม็ด เม็ดมวลสาร ดูนะครับเม็ด กรวดเม็ดหิน ด้านข้างนะครับ โอ้ยเผานี้ นี่ฮะสวยงามครับเผานี้ คลาสสิกมากครับผม นี่ฮะ ดู ชัดกันเลยนะครับเม็ดกรวดครับผม นี่ฮะ ข้างนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นางพญานะครับ นี่ฮะสวยเดิมๆเลยครับเนื้อหาเก่านี่ฮะ น่าค้นหาครับ เอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ครับเนื้อหาเก่านะครับ สวยเดิมๆอ่ะพร้อมกรอบเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสองครับยี่สิบสอง ยี่สิบสองเอานี่ดีกว่าครับ นี่ครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่ฮะ เป็น พระ หลวงปู่สุขครับ นี่ครับหลวงปู่สุขนะครับนี่คือ หลวงปู่สุขอันนี้ พระเนื้อหาเก่าครับนี่ฮะ ตัวตัดด้านข้างนะครับพระประหลอดขาวๆ แห้งๆนะครับนี่ รอยจานครับ นี่ครับรอยจาน นี่ครับด้านข้างนะครับ นี่คือพระหลวงปู่สุขนะครับ นี่ครับผม เนื้อหาเก่าครับดูนะครับ นี่ฮะ เอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบสองครับหลวงปู่สุขนะครับผม ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามครับ นี่ครับมาแล้วครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมครับสวยเดิมๆนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ดูนะครับ ดูใบหน้านะครับดูริ้วจีวรนะครับลึกๆโอ้โห เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับนี่คือคราบความเก่าขององค์พระนะครับนี่ครับ โอ้ยเนื้อ เก่าสุดๆนี่ครับ ตามซอกนะครับธรรมชาติเลยนะครับ หลวงพ่อเงินครับใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ ยุบรอยยุบย่นของโลหะ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเงินครับ นี่นะครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ อันนี้ขอ สี่ร้อยบาทนะครับผมนี่ครับรายการที่ยี่สิบสาม สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ครับ นี่ครับอันนี้มาพร้อมกล่องเลยนะครับ กล่องนี้เขาใส่มาอย่างนี้เลยนะครับกล่อง นี่ครับผมจะให้ดูครับ นี่ฮะ เป็นพระเนื้อดินครับไม่ทราบที่นะครับนี่ครับ เนื้อดินเก่ามากครับ นี่ครับ นี่นะครับเนื้อดินเก่าจริงครับ เดี๋ยวขออนุญาตพลิกหลังเลยนะครับ นี่ครับ พระเนื้อดินเก่าๆอย่างนี้ครับไม่ทราบที่นะครับ นี่ฮะ นี่ครับเนื้อดินเก่าครับ เห็นไหมครับ หลังไม่มีอะไรครับเป็นเนื้อดิน อยู่ในกล่องครับ พระรายการที่ยี่สิบสี่ครับพระเนื้อดินเก่าอย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับผมสามร้อยบาทพระเนื้อดินเก่า ต่อไปรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบห้าครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพระแบบ หลวงพ่อเงินครับเนื้อหาสวยมากครับพระองค์นี้ นี่ฮะ เนื้อหาสวยแล้วดูเศียรหลวงพ่อนะครับ กลม เหมือนเศียรบาทเลยนะครับกลมมากครับแล้วเนื้อหาค่อนข้างเก่าครับผมพระองค์นี้ นี่ฮะใต้ฐานนะครับดูนะครับเห็นไหมครับ ความเก่าของใต้ฐานนะครับโอ้สุดๆนี่ฮะ นี่นะครับ นี่คือรายการที่ยี่สิบห้ารายการสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อเงินครับ ดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหเนื้อ นี่เนื้อแบบ เก่าจริงครับนี่ครับสาสนิมแดง ขึ้นตามซอกองค์นะครับนี่ครับสาแดง นี่ฮะ นะครับ โอ้เนื้อเก่าจริงพระองค์นี้ ดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับเก่าจริงครับ นี่ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมครับ นี่ครับสวยเดิมๆเลยครับนี่ ดูนะครับโอ้โหพระ ดูนะครับ สวยมากๆครับนี่ครับ นี่ครับเศียรเป็นบาทเลยนะครับ เก่าจริงครับดูใต้ฐานนะครับใต้ฐานนี่ฮะโอ้โหเก่ามากใต้ฐาน นี่ฮะ เห็น ตรงนี้นะครับจะเป็นรอยเหมือนคล้ายๆช่อครับที่ยุบลงไปเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อเก่าจริงนี่คือรายการที่ยี่สิบห้าครับ นี่ฮะ ดูสาสนิมแดงขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับหลวงพ่อเงินนี่ครับพิมพ์นิยมครับ สวยเดิมครับ นี่ฮะ องค์น่ารักดีนะครับ เนื้อหาเก่านะครับ องค์นี้นะครับเอาหกร้อยบาทครับผมนี่ฮะหกร้อยบาทครับ นี่ฮะหลวงพ่อเงินในการที่ยี่สิบห้าครับหกร้อยบาท ก็ประมาณนี้นะครับผม หากพี่ๆไหนนะครับสนใจชื่นชอบพระองค์ไหนก็โทรมาถาม โทรมาสอบถามหรือโทรมาขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ หรือโทรมาปิดก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นี่คือเบอร์ไลน์ครับเบอร์เดียวกันครับกับเบอร์โทร แล้วก็ ที่พี่ใดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็ให้เป็นกำลังใจ ให้กันนะครับผม แล้วก็ อย่าลืมโทรมานะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ